สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้ดาอยู่ในป่านะคะ วันนี้ดาอยู่ในป่า แล้วมาเจอเห็ดค่ะเพื่อนๆจ๋าก็เหมือนเดิมนะคะนานๆทีแวบออกมาค่ะ แวบออกมาหาเห็ดในป่านะคะ วันนี้อากาศก็ฝนตกชื้นๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าแล้วดามาเจอเห็ดนี่ค่ะเพื่อนๆดามาเจอเห็ดก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ มาดูกันค่ะเพื่อนๆจ๋าว่าเห็ดอะไรนะคะจ้าเพื่อนๆจ๋าเห็ดที่ดาเจอนะคะ ก็จะเหมือนกับเห็ดก่อบ้านเรานะคะ ไอเห็ดก่อแดงเนาะบ้านเฮาเอิ้นเห็ดก่อแดงแม่นบ่จ้าเพื่อนๆจ๋าเนี่ยไอดาก็มาพ้อเนาะจ้าดอกงามอยู่จ้าเพื่อนๆจ๋าคุณสาก็เลาะหาอยู่ Did you find anything คุณจอน
No, just another shrimp, little tiny one.
อันคุณสาว่าพ้อเห็ดอันกุ้งว่าซั่นเดี๋ยวไอ้ดากะสิอันเก็บเห็ดดอกนี่แล้วก็สิไปเลาะเบิ่งเนาะจ้าก่อนสิอันสิฝนสิตกเนาะย่านฝนตกคือกันจ้าเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งจ้าเดี๋ยวดาอันตัดกันเด้อจ้าเพื่อนจ้าเดี๋ยวอันดาสิเก็บเห็ดก้อแดงเนาะจ้าดาก็สิตัดขาเลยเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าจะเห็นว่ามีฮอยถืกแทะถืกกินเลยเด้อจ้าเพื่อนๆขาเพิ่นก็อันอวบก็ใหญ่ดีจ้าเพื่อนๆเนี่ยเห็ดก้อแดงแต่ข้าวจะกี่เห็นบ่เพื่อนๆจ้าเนี่ยโตสล็อตเนาะจ้าเพื่อนๆจ้าโตสล็อตก็บ่ปล่อยเลยจ้าเพื่อนๆเห็ดก้อนี่อันแต่ข้าวดาอยู่บ้านอยู่บนเนาะจ้าเนาะอันกะย่าเพิ่นพาไปเก็บเรื่อยๆจ้าแต่ว่าอันดานั่นน่ะอันเก็บบ่ทันเพิ่นดอกจ้าแต่ว่าย่าเพิ่นเก็บเห็ดเก่งเนาะจ้าเนาะก็ได้กินเห็ดญ้อนเพิ่นล่ะจ้าเพื่อนๆจ้าโอเคเนาะจ้าก็ได้สามดอก อันนี้กบไว้ก่อนกบไว้ซะก่อนเนาะจ้าเพื่อนๆหากเพิ่นให้เพิ่นอันปรุงออกมาใหม่ มาเลาะนำกันจ้าเพื่อนๆว่าจะพ้อหยังอีกนี่ค่ะอันนี้ดอกนี้เฒ่าแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าเฒ่าจนเน่าแล้วเนาะเบิ่งแต่แถวนี่ดามาเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วเห็ดหลายหลายแต่ว่าดายากเนาะจ้ะบ่ได้เข้ามาอีก จน2อาทิตย์ให้หลังเห็ดก็วายเบิดแล้วเนาะจ้ะส่วนมากคันบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นเนาะจ้ะอันดามาเที่ยวก่อนเก็บหม้องนี้หม้องเดียวก็เอาบ่ทนหลายหลายบ่ได้ไปไกลซ้ำอันฟ้าวเก็บฟ้าวเมือเนาะจ้ะเที่ยวที่แล้ว แต่ว่าอันเที่ยวนี้อากาศก็เย็นลงหลายเพื่อนๆจ๋าอากาศก็เย็นลงหลาย สามีไปเลาะไสบุ Where are you คุณจอนเนี่ยพ้ออีกดอกหนึ่งจ้ะเพื่อนๆจ้ะเห็ดก่อเนาะจ้ะเนี่ยดอกหนึ่งเพื่อนๆจ้ะดอกหนึ่งเนาะจ้ะ ดาก็สิตัดแล้วเด้อเพื่อนๆจ้าเนี่ย มีดก็เข้าสนิมเพื่อนๆเอ้ย ถืกโตทากแกะกินเนาะจ้าเนาะเพื่อนๆจ้า เนี่ยดอกหนึ่ง เพื่อนๆจ้า ดอกงามๆเนาะจ้า ดอกนี่ถืกกินบ่ทันหลายเนาะจ้า กินเยียนเพิ่นนั่นแหละ โตทาก เพิ่นเป็นเจ้าของเฝ้าเนาะจ้ะ เนี่ยก็คือเห็ดอัน Shrimp in the Wood เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า แต่ว่าดาบ่เก็บดอก ดอกน้อยโพดเนาะ ดากินเที่ยวที่แล้วก็แซ่บดีจ้ะ นี่เห็ดดอกนี้เฒ่าแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้า เห็ดกอดอกนี้เฒ่าแล้วเนาะ เก็บบ่ได้แล้ว ต้องหาดอกอ่อนๆเนาะจ้ะ เบิ่ง เลาะเบิ่งอีกเพื่อนๆ บ่ได้เอาแว่นตามานำซ้ำเพื่อนๆเอ้ย ตาบ่ค่อยดี สายตา ลืมแว่นตาว่าซั่น ได้แต่แว่นตาดำ แว่นตาสายตาบ่ได้เอามานำเนาะจ้ะ คุณจอน where are you? เอ้า สามีข้อยหลงป่าแล้วบ่พี่น้องเอ้ย มิดจีรีว่าซั่น เนี่ยจักแม่นเห็ดหยังดอกจ้ะเพื่อนๆจ้า บ่ฮู้จักก็บ่เอาแล้วเนาะ เอาแต่แนวเฮาฮู้จัก ถามว่าเธอเก็บเห็ดไปนั่นน่ะ เธอกินอยู่บ่ล่ะวะ กินนั่นแหล้วเนาะว่าซั่น อุตส่าห์มาเก็บแล้ว เห็ดใดฮู้จักก็จั่งเอาเนาะ เบิ่งเพื่อนๆ พ้ออีกบ่ ได้จัก 10 20 ดอกก็พอแกงแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้า Where are you คุณจอน ปื๊ด ลาวไปไสบุ มิดจีรี เอิ้นหาก็บ่ขานบ่รับ สามีหลงป่าแล้วเด้เพื่อนๆ ปื๊ด มาพ้อเห็ดหยังน้อล่ะนี่ เฒ่าแล้วนี่ เบิ่งเพื่อนๆ พาเบิ่งเห็ดเฒ่าเนาะ เบิ่งแน่เพื่อนๆจ้ะ แม่นเห็ดหยังล่ะนี่เพื่อนๆ เฒ่าแล้ว เนี่ย ไอคอกๆอยู่หั่นสามีข้อย เบิ่งให้เพื่อนๆเบิ่งว่า เคยเห็นอยู่บ่เพื่อนๆจ้า ดอกบักใหญ่หนึ่ง คล้ายๆกับเห็ดกระด้างเนาะเพื่อนๆจ้า แต่ว่าเฒ่าแล้วเนาะ เนี่ย Did you found anything?
Not much up there. Little shrimp pieces here and there. That's about it.
Yeah.
Shrimp the woods. Some here on these trees.
Oh, I see. Is it
Not big though. Not big enough to eat or whatever.
Actually, it's a tad good shrimp in the wood.
Yeah?
Yeah. Let me see anything around here so we can move on. Oh, you mean this one, right, คุณจอน
Yeah, that's all there is. Just little bits here and there.
อันนี้เห็ดกุ้งเนาะจ้ะแต่ว่าดอกบ่งามบ่เอาเพิ่นดอกจ้ะ แล้วเอาเบิ่งหม่องนี้คือจั่งเป็นตาเกิดเห็ดดีว่าซั่นดอกเพื่อนๆเอ้ย บ่เห็นจ้าเพื่อนๆบ่เห็นมี เดี๋ยวเราไปเลาะหม่องใหม่นำกันเนาะจ้าเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆจ๋าดามาเจอเห็ดเนี่ยนะคะ เกิดอยู่ <laughs> บนต้นไม้ค่ะเพื่อนๆจ๋า เป็นเห็ดนางรมนะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นเห็ดนางรมนะคะ เดี๋ยวดาจะเก็บค่ะ คุณจอนอันนี้ the knife where you มีดอยู่กับคุณสามีนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวดึงเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะ เห็ดนางรมนะคะ เพื่อนๆจ๋าเห็ดนางรมนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจำไว้เดี๋ยวคราวหลังมาดูอีกนะคะนี่ต้นไม้ต้นนี้ ได้นิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกนะคะเผื่อเจออีก เดี๋ยวนะ เก็บนิดผสมหน่อย ได้เห็นเห็ดเนี่ยค่ะ เนี่ยนี่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร เดี๋ยวดูก่อน คุณจอน can get the bucket please? สามีก็อยู่ไกลเหลือเกิน อันเห็ดเนี่ยแม่ แต่ว่าอันเพิ่นเฒ่าแล้วแม่เพื่อนๆจ้ะเห็ดเนี่ยตัวสล็อตก็กินดีดีเพื่อนๆเนี่ยตัวสล็อตตัวกิน กินผักกินหญ้ากินเห็ดกินหยังคุณจอน here please. โอเค here one more. โอเคโอเคเนาะจ้ะเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งอีกเกิดพ้อหยังอีกเนาะเพื่อนๆมาเลาะนำกันจ้า มาพ้อเห็ดยาเนาะจ้ะเนาะเห็ดยา เกิดเต็มขอน เนี่ยเป็นเห็ดยาเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะก็มีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชนิดเนาะจ้ะแต่ว่านี่เพิ่นเกิดเต็มต้นไม้ This oak tree, right คุณจอน
Yeah.
เบิ่งแน่เพื่อนๆจ้ะอันนี้เป็นต้นโอ๊กเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเบิ่งแน่เบิ่งแน่เห็ดหยังก็มาเกิดคักเกิดแน่แท้เอาไปเฮ็ดยาเฮ็ดชาเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าดาบ่เก็บดอกจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เนี่ย ออนซอน ก็เลยอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆเบิ่ง เกิดไปทั่วไปอันเต็มต้นเพื่อนๆจ้า เบิ่งแหน่ เกิดหลายคักจ้าเพื่อนๆ เนี่ย ย้อนไปทางนี้เนาะจ้าเนาะ เต็มต้น นะ จั่งว่าเพิ่นว่าอันออกเองปานเห็ดเนาะจ้า ออกเต็มเลยเนาะจ้าเพื่อนๆจ้า มา มา ไปเลาะต่อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะจ้า พ้อหยังอีกเนาะจ้า ไปเลาะนำกันเนาะเพื่อนๆจ้า เบิ่ง เบิ่ง มาเลาะนำอันดาเนาะจ้า เนี่ย เบิ่งใกล้ๆเนาะจ้า ซูมเบิ่งใกล้ๆ ประมาณนี้จ้าเพื่อนๆ นี่ก็จะเห็นว่า จ้าเพื่อนๆจ้า เดี๋ยวพ้อกันต่อไปเนาะจ้า สำหรับช่วงนี้สวัสดีแล้วก็ขอบคุณหลายๆจ้า